ซิกแพคสามารถสร้างได้ภายในระยะเวลาแค่ 30 วันจริงหรือไม่นะครับโอเค คือหลายคนนะครับตอนนี้เริ่มมีคำถามนี้เข้ามาถามผมนะด้วยจากที่เขาอาจจะไปเห็นบางคนแนะนำมาหรือเห็นสื่อไหนมาอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งผมขออนุญาตตอบตรงนี้เลยนะครับว่าจริง แต่เราจำเป็นต้องมีความรู้เพิ่มเติมอีก 3 ข้อที่ผมจะบอกให้ในคลิปนี้นะครับนั่นก็คือ 1 เฮ้ยบางครั้งการที่เราไปดูคนที่เขาแนะนำมาว่าเขาสามารถสร้างซิกแพคได้ภายในระยะเวลาแค่ 30 วันหรือ 1 เดือนเนี่ยเขามีต้นทุนร่างกายที่ดีมาก่อนแล้วหรือเปล่า นั่นก็คือบางคนเนี่ยเขาอาจจะผ่านการบิวการสร้างกล้ามเนื้อ การออกกำลังกายที่เป็นเชิงของ weight เพื่อสร้างกล้ามเนื้อแบบเห็นชัดมาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แค่เขามา lean ออกอีกนิดหน่อยเนี่ยก็คือสามารถเห็นซิกแพคได้ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีลูกเล่นอย่างนี้ผมเองก็พูดได้นะ อย่างตอนที่ผมบอกทุกคนเสมอเลยครับว่าผมสามารถปั้นหุ่นและสร้างซิกแพคได้ภายในระยะเวลา 3 เดือน แต่ว่าผมอ่ะจะมีช่วงที่บิว2เดือน อีก 1 เดือนผมมา lean อ้าวอย่างนี้ผมก็บอกได้นะว่า ผมอยู่ในช่วงการสร้างซิกแพคจริงๆแค่ 1 เดือนอย่างนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราอาจจำเป็นที่จะต้องไปดูเพิ่มเติมหน่อย เพราะบางครั้งเราอาจจะรู้มาไม่หมด หรือเขาอาจจะบอกเราไม่หมดเท่านั้นเองครับว่าเฮ้ยมันทำได้จริงนะเพียงแต่ว่า อ่ะเราต้องดูซิว่าเขามีต้นทุนร่างกายที่ดีมาก่อนแล้วไหมถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่คนแบบเขาเราไม่ได้มีต้นทุนร่างกายที่ดี เราไม่ได้ผ่านกระบวนการการสร้างกล้ามเนื้อมาก่อนเลย เราจะมี 30 วันเหมือนเขาคงเป็นไปได้ยากโอเคนะครับกับข้อ 2 เลยครับก็คือภายในระยะเวลาอันสั้น ผมถือว่าสั้นนะครับ30 วันเนี่ยเราอาจจะได้ผลลัพธ์ในเรื่องของซิกแพคก็จริงนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะได้รับผลลัพธ์ที่ไม่ดีก็ได้นะ อันนี้คือข้อ 2 ที่ผมอยากแถมให้นะครับซึ่งลองไปดูเลยครับว่าถ้าเกิดว่าใครบางคนที่เขาทำแบบเร็วมากนะโอ้โหเขาคงได้ซิกแพคอยู่แหละ แต่เขาคงออกมาแบบชนิดที่เรียกว่าขออนุญาตเลยนะครับ ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีแต่ขอแค่อยากจะพูดให้เห็นภาพได้ซิกแพคแต่หุ่นกรรมกรอ่ะ <laughs> คือผอมมากผอม lean จนตัวเล็กไปหมดจนแบบเห็นซิกแพคชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งถ้าเอาแบบนี้คือผมไม่ชอบนะ ผมไม่เอา ถ้าจะปั้นให้ดีก็อยากจะปั้นให้มันสมส่วนและดูดีไปเลย ซึ่งตรงนี้มันต้องใช้เวลามากกว่า 30 วันแน่ๆ ถ้าเกิดว่าทำในระยะเวลาอันรวดเร็วแล้วคุณชอบแบบนั้นผมแล้วแต่นะ แต่ผมแค่อยากจะแนะนำว่าเฮ้ยมันไม่จำเป็นต้องรีบขนาดนั้นเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดของเราโอเคไหมครับ กับข้อ 3 เลยครับก็คือมันไม่ใช่จะทำได้ทุกคนนะ <laughs> สิ่งนี้ไม่ได้เหมาะแล้วก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นกับทุกคนนะครับ เพราะว่าอย่างถ้าเกิดว่ามันทำได้ขนาดนั้นโอ้โห มันมีซิกแพคเดินกันเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วครับ ซึ่งไม่ใช่ในระยะเวลาแค่นี้นะครับบางคนทำไม่ได้หรอกด้วยความที่ต้นทุนร่างกายเขาอาจจะยังไม่โอเค บางคนอ้วนมากๆ แล้วแบบว่าจะโอ้โหมาเอาซิกแพคได้ภายในระยะเวลาเป็นแค่เดือนนิดๆอย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้ ที่สำคัญที่สุดก็คืออย่างที่ผมบอกครับว่าเราต้องให้เวลากับตัวเองกรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียวฉันใด การปั้นหุ่นก็ฉันนั้น ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดในแง่ของการคุมอาหาร กินให้ครบทั้ง 5 หมู่ในสัดส่วนที่ดี ทำ weight training ทุกส่วนควบคู่กับการทำ cardio และนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอทำให้ดีที่สุดเพียงแต่ว่ามันจะใช้เวลาเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับแต่ละคน และถ้าเกิดว่าเราทำได้นั่นแหละครับคือเวลาที่เร็วที่สุดของแต่ละคนแล้ว ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ